สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวในคอกในฟาร์มเฮานะครับว่าเป็นจั่งใดแน่แล้วนะครับ มีการเจริญเติบโตดีบ่นะครับ ที่เฮานะครับมีการเลี้ยงงัวโดยใช้หญ้า100%นะครับ โดยที่บ่ได้ใช้หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับผม และก็เฮาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟาร์มของเฮานะครับ ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับผม ผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งลูกของงัวที่เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นบราห์มันเลือดร้อย สิมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ แล้วก็ศึกษา พยายามพี่น้องครับก็พยายามเบิ่งแนวทางนะครับ คันแนวทางนี้ดีนะครับ พี่น้องก็เอาไปปรับใช้นะครับ คันแนวทางที่บ่ดี อันใดบ่เหมาะสมนะครับ ก็ลองเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ คันอันใดดีบ่ดีพี่น้องก็สามารถติชมได้นะครับผม เพราะว่าเราก็พยายามพัฒนานะครับ แนวคิดของผมนะครับผม ก็คือเราพยายามเลี้ยงงัวโดยการลดต้นทุน ก็คือการปลูกหญ้าให้งัวกินนะครับ โดยที่บ่ได้ใช้หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ งัวทั้งหมดนี่นะครับ เป็นงัว F1 หมดแล้วนะครับ สิให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่างัวเป็นจั่งใดนะครับ มีการเจริญเติบโตดีบ่นะครับ พี่น้องเบิ่งครับ เป็นวัว F1 ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ <coughs> ก็มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับผม แล้วก็บ่ได้เป็นโรคเป็นภัยง่ายนะครับผม ขนาดเราบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้น แต่ว่าเราก็มีการฉีดวัคซีนนะครับผม ปากเท้าเปื่อยนะครับ lumpy skin อยู่ตลอดนะครับ พยายามเฮ็ดวัคซีนเพื่อป้องกันบ่ให้งัวของเรานะครับ มีการป่วยนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือเป็นแม่บอกของเรานะครับ แม่บอกของเรา เราจะใช้เป็นงัวลูกกระทบนะครับ ติดบราซิลมาจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากได้โครงสร้างของงัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็สูง แล้วเราจะเอาไปผสมกับงัวพ่อพันธุ์นะครับ ที่เป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับ พ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยจะเป็นตัวนี้พี่น้องครับ เราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคอกของเราเป็นคอกบ้านๆนะครับ บ่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็ perfect นะครับ เราพยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ในสิ่งที่มีนะครับ เฮ็ดในสิ่งที่เฮ็ดได้นะครับ แล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ บอกแนวคิดแนวทางว่าเรานะครับมีการเลี้ยงงัวแบบใดนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องนะครับ มีข้อมูลดีๆ หรืออยากติชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับผม พี่น้องครับ นี่ครับเป็นวัวพ่อพันธุ์นะครับ บราห์มันเลือดร้อยนะครับ ที่ใช้ในการคุมฝูงของเรานะครับผม คันพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะผสมนะครับ ก็สามารถใช้บริการได้นะครับ อยู่ที่ราคา 700 บาทนะครับ รับประกัน 3 ครั้งพี่น้องครับ เบิ่งครับ เป็นงัวพ่อพันธุ์คุมฝูง อันนี้คือเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ที่เราใช้ในการผสมในคอกเฮาในฟาร์มเฮา แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงนะครับ อยู่ที่บ้านหนองเม็ก ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เป็น เป็นงัวที่เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง ที่เฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้น เฮาใส่หญ้า 100% พี่น้องครับ เบิ่งครับ อันนี้คือลักษณะโครงสร้างนะครับ ที่งัวตัวนี้มันได้นะครับ จากการเลี้ยงงัวโดยใส่หญ้านะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกของตัวนี้นะครับผม นี่ครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ลูกแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกคือตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวผู้นะครับผม พี่น้อง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะผอมจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันให้งัวกินนมครับผม มันให้งัวกินนมนะครับ ให้ลูกกินนมนะครับ มันก็เลยมีรูปร่างและก็ลักษณะค่อนข้างที่จะผอมนะครับผม นี่ครับพี่น้องลองสังเกตเบิ่งนะครับผม สีนะครับ จะได้พ่อค่อนข้างที่จะหลายนะครับ โครงสร้างก็ได้ค่อนข้างที่จะหลายคือกันนะครับผม อันนี้ขนาดจ่อยนะครับ เลี้ยงงัวได้เดือนครึ่งแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกงัวนะครับ แต่ลูกงัวก็แข็งแรงดีนะครับ บ่ได้เป็นโรคเป็นภัยง่ายนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก็เด้อครับ ให้พี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ